สวัสดีค่ะวิดีโอของทรายวันนี้นะคะ มีข่าวจะมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ใครที่ชื่นชอบการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองที่บ้านต้องไม่พลาดข่าวนี้เลย เพราะว่า Liese นะคะ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมแบรนด์ดังจากประเทศญี่ปุ่นมีการปรับปรุงสูตร พูดถึง Liese แล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่เคยใช้นะคะ ต้องขอเล่า background ให้ฟังนิดนึง เนื่องจากว่าแบรนด์นี้นะคะ เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงมากๆ คือถ้าใครไปญี่ปุ่นเราไม่เคยเห็น Liese นี่คือผิดมาก แปลกมากนะคะ การเดินเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือ drugstore นะคะ ไปในแผนกที่มีผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมขายนะคะ จะเห็นเลยว่าเขาวางอยู่ในตำแหน่ง shelf ที่แบบว่าต้องเป็นตำแหน่งที่สินค้าขายดีมากๆอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีให้เลือกด้วยกันมากถึง 7 ซีรีส์ หมายถึงว่ามี 7 เฉดสีที่เป็นเฉดสีหลักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสี pink นะคะ สีชมพู สีส้ม orange นะคะ สี warm brown หรือว่าสีน้ำตาลที่เป็นโทนอบอุ่นนะคะ หรือว่าสี natural brown น้ำตาลธรรมชาตินะคะ รวมไปถึงสีเบจนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยไซค่อนข้างมั่นใจว่าคนไทยหลายๆคนชอบมากนะคะ เนื่องจากเป็นสีออกโทนบลอนด์สวยๆนะคะ หรือว่าจะเป็นสี ash อันนี้เป็นสีที่ไซชอบมากค่ะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นสีแบบสีบลอนด์ติดเทานะคะ หรือว่าจะเป็นสี black นั่นก็คือสีดำนั่นเองนะคะ ในทั้งหมด 7 ซีรีส์ 7 แม่สีเนี่ยนะคะ ก็คือเขาจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 15 เฉดสีให้เพื่อนๆได้เลือก ก็คือมันจะมีเฉดสีที่แบบเป็นแฟชั่นมากๆนะคะ เช่นสีแอปริคอตสีอะไรอย่างเงี้ย คือเยอะแยะมากมายให้ได้เลือกนะคะ ถึง 15 เฉดสีด้วยกัน โดยที่ปีนี้นะคะ มี trend สีผมจาก Liese มาฝากด้วย นั่นก็คือเขาบอกว่ามี 3 สีนะคะ ที่เขาคาดว่าปีนี้จะเป็นสีที่แบบฮอตฮิตสุดๆ สาวคนไหนที่อิน trend ตลอดนะคะ ไม่ต้องการตก trend ต้องทำสีนี้สักครั้งนะคะใน 1 ปีนี้ สีแรกที่นำเสนอเลยนะคะ นั่นก็คือจะเป็นสี Cassie Berry ค่ะ ซึ่งถ้าเรามองจากภาพนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นสีแบบสีน้ำตาลแล้วมีประกายของชมพูแดงเบอร์รี่อยู่นะคะ ซึ่งไฟมองว่ามันเป็นสีที่แบบให้ความสนุกสนานกับคนได้นะคะ คือสีนี้เนี่ยไฟส่วนตัวนะคิดว่าถ้าทำช่วงปลายปีมันจะแบบป๊อปมาก เนื่องจากว่าช่วงปลายปีมันจะเป็นช่วงฤดูกาลแห่งความเหงานึกออกปะคะ แล้วถ้ามีสีแบบสีสันบนผมเราที่มันดูแบบ ออกแนวแบบเหมือนจะแบบเป็นผู้หญิงที่มีความแอบซ่อนหวานอยู่ในตัว หมายถึงไม่ใช่หวานแบบหวานหวานแต่เป็นสาวที่แบบ เขาเรียกอะไรมีแอบเซ็กซี่นิดๆสี Cassie Berry น่าจะเหมาะนะคะ สีถัดมานะคะ นั่นก็คือสี Rose Tea Brown นะคะ อันนี้ก็เป็นสีที่ทรายเชื่อว่าคนไทยหลายๆคนน่าจะชื่นชอบ คือดูเป็นสีที่แบบสนุกอะค่ะ คือเหมือนแบบ อาจจะสว่างขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่ายังเป็นสีที่ให้ความรู้สึกแบบเป็นสาวหวาน เป็นสาวที่แบบโอ๊ยดูน่ารักน่าทนุถนอมจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายนะคะ Milky Beige อันนี้ทรายมองว่า เป็นสี basic ที่ทุกคนทวินหานะคะ เพราะว่าสี Milky Beige เนี่ยจะเป็นสีแบบสีโทนบลอนด์นะคะ เป็นน้ำตาลอ่อน แล้วก็ให้ประกายสีทองเลย แนะนำนะคะว่า 3 สีนี้เนี่ยปีนี้ทำให้ได้สักครั้งนะคะ แล้วเราจะเป็นสาวที่ไม่ตก trend เขาบอกว่าการปรับสูตรครั้งนี้ใช้ชื่อว่า 4x better นะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าเนื้อ foam ของเขาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยน texture มีการพัฒนาให้มันเป็นในรูปแบบของการที่ถ้าเรายิ่งนวดบนเส้นผมมากขึ้นเท่าไหร่นะคะ เนื้อ foam เนี่ยมันก็จะยิ่งเปลี่ยนให้มีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นและให้เนื้อครีม foam เกาะติดยึดกับเส้นผมของเราได้มากขึ้นถึง4เท่าจากสูตรเดิม เพื่อนคนไหนนะคะที่เคยใช้ Liese ในสูตรเดิม ลองซื้อสูตรใหม่มาใช้ดูค่ะ สูตรที่ได้รับการปรับปรุงแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วลองดูถึงความแตกต่างระหว่างสูตรเก่าและสูตรใหม่ จริงๆคือ มันเหมือนเป็นการเพิ่มความสนุกให้คนทำด้วยนะ เพราะว่าเนื้อ foam ที่มันแน่นและมันนุ่มขึ้นนะคะ มันก็จะ smooth เวลาที่เราทำมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำสีผมนะคะ แน่นอนอยู่แล้วว่า Liese คือเป็นสูตรที่ทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน เพราะว่าคอนเซปต์เขาคือ easy DIY นะคะ แต่ว่า texture ของเนื้อ foam ที่เปลี่ยนไปเนี่ย มันก็จะยังเพิ่มในเรื่องของ นอกจากเกาะยึดติดเส้นผมได้ดียิ่งขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่องของสีในเรื่องของการที่สีจะแทรกเข้าไปในเส้นผมเลยนะคะ มันจะดีมากยิ่งขึ้นด้วย และทั้งหมดนี้นะคะ ได้รับการเปลี่ยนสูตรหมดเลยทั้ง 15 สีนะคะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะ 3 สีไฮไลท์ที่ไซพูดไปไม่ใช่นะคะ คิดว่าเล่าอย่างเดียวเดี๋ยวไม่สนุกค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไซมี Liese อยู่ในมือเต็มไปหมดเลยนะคะ มีอยู่ 3-4 กล่องได้ เพราะฉะนั้นไซจะลองแกะมาเล่นสักกล่องนึงนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าเจ้าเนื้อครีม foam 4x better เนี่ยเปลี่ยนไปยังไงตอนที่เรานวดนะคะ ให้ได้เห็นภาพจริงๆว่าที่เปลี่ยนจาก foam ปกติกลายเป็น foam ที่มีความหนาแน่นมากยิ่งขึ้นไม่ไหลเลอะเทอะเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็นี่แหละค่ะ เป็นการสาธิตให้ดูนะคะ คือจริงๆแล้ว ถ้าคนที่ย้อมผมเองก็คงจะแบบ เข้าใจนะคะ แล้วก็น่าจะรู้สึกได้มากกว่านี้นะคะ อันนี้คือให้ดูเบื้องต้นว่าแบบมันมี texture ที่เป็นแบบนี้จริงๆ อย่างที่เขาบอกนะคะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้นะคะไซขอลาไปก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวไปล้างไม้ล้างมือเก็บอุปกรณ์ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ